สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel funova นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับเปิดกรุของมีราคานะครับในชุด ไชนี่เทรเชอร์ นะครับ จะอ่านเป็นไซนิกเกเซอร์ตลอดเลยไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เรียกว่าตัวอักษรมันไม่ค่อยเคลียร์นะสำหรับรอบนี้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เรื่องชื่อกล่องนั้นก็คือ ไชนี่เทรเชอร์ EX นะครับ เรียกว่าเป็นกล่องที่ รวมทั้งปีนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีใหม่ให้เราด้วยนะครับ มีสีแบบ shiny อยู่ในกล่องนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับของมีราคาจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ไปรับชมกันเลยนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยไม่ได้ทำทุกใบนะครับ ไม่ได้จัดเป็น 9 อันดับ เนื่องจากว่าของมีราคาเนี่ยมันค่อนข้างจะมีเยอะจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าเดี๋ยววันนี้จะทำเป็นแบบเล้งราคาแล้วก่อน ละกันนะครับ ก็เป็นละก่อนอะไรละก็เป็นเล้งราคาละกันนะครับ ก็เริ่มจากช่วงแรกเลยครับ 500 ถึง 1,000 บาทนะครับ เรียกว่ามีกันเยอะมากมายนะครับ ตั้งแต่ตัว UR ตัว Shiny เล็ก Shiny ใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวของทางด้านของ Trainer Support นะครับ เรียกว่า UR รอบนี้นะครับ มี 4 หายนะนะครับ กับอีก 2 เทพนะครับ นั่นคือ มิไรดอนกับโคไรดอนนะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ 4 หายนะกับนี่นะครับ 2 ตัวนี้นะครับ ลงความเห็นกันแล้วน่าจะเกือบทั้งโลกนะครับ แล้วก็หลายๆเว็บไซต์ที่ผมไปดูมาทั้งของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ตามสื่อไทยตามที่พูดคุยกันนะครับ เชื่อว่าไม่น่าเกินพันสักตัวนะครับสำหรับ UR นะครับ อันนี้เนี่ยบอกก่อนว่าถึงแม้ไม่เกินพันแต่ผมว่าราคามันก็เฉียดอยู่ที่6ถึง600ถึง1,000อยู่ดีนะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนแถวล่างนะครับฮิโตคังเงะนะครับกับ ทางด้านมิมิคิวนะครับ2ตัวนี้เนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นตัวใช้งานในอนาคตนะครับค่อนข้างแน่นอน ตัวฮิโตคังเงะเนี่ยเป็นตัวที่เราใช้กันประจำอยู่แล้วนะครับ เป็นตัวที่มีท่าตีเป็นเผาเตียนนะครับ ก็คือเอาไว้ พังสนามนะครับ ส่วนมิมิคิวเนี่ยเป็นตัวที่เอาไว้ปิด อบีหรือเปล่าผมไม่มั่นใจหรือว่าไม่รับ damage วะจำไม่ได้แล้วเอาเป็นว่าตัวนี้มีทั้งตัวของ shiny แล้วก็ตัวที่เป็นด้านขวาที่เป็น AR นะครับ ซึ่งบอกเลยว่า AR เนี่ยออกค่อนข้างจะน่าจะยากเลยนะครับ เพราะว่ามีแค่ 4 แบบแล้ว rate เนี่ยมันทับกันกับตัวของ ทางด้านของตัวของ shiny ที่เป็นสีสีดังด้านซ้ายนะครับ ส่วนนี่เลย 3 ตัวที่ผมเชื่อว่าน่าจะมีราคา 500 ถึง 1,100 นั่นก็คือ 3 ตัวนี้เลยครับ นั่นก็คือเซอร์ไนท์ พีเจียนนะครับ แล้วก็มิวนะครับ สีฟ้านะครับ เรียกว่าน้องค่อนข้างน่ารักนะครับ ส่วนทางด้านป๊อปโปเนี่ยเหมือนทาสีเหลืองมาเรียบร้อยนะครับ ทาขมิ้นนะครับ เตรียมย่างได้เลยนะครับ ส่วนเซอร์ไนท์เนี่ยก็เป็นสายสีฟ้าไปซะแล้วนะครับ แต่ก็ถือว่าดูดีนะครับ เรียกว่าน่าจะมีคนไป หาไปเล่นแน่นอนนะครับ มันเป็นเหมือนเป็น key deck เนาะ ส่วนจัดเนี่ยเรียกว่า พุ่งแรงแซงทางโค้งมาเลยนะ เรียกว่าทุกคนนี่อยากได้นะครับ ซึ่งปกติจัด SR เนี่ยจะอยู่ราคาจะอยู่ประมาณ 500 ถึง 800 อยู่แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าใบนี้เนี่ยก็ออกมาราคานี้แหละ ไม่น่าจะหนีกันสักเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็จบช่วง 500 ถึง 1,000 ไปแล้วนะครับ ต่อไปเป็นช่วง 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นช่วงที่วัดใจเหมือนกันนะ ก็จะมีทางด้านของผอ.นะครับที่เป็นรูปพิเศษนะครับ SAR นะครับ แล้วก็ตัวของลิซาดอนนะครับ ที่เป็นปกติถ้าเป็น SR ธรรมดานี่แหละ แต่ว่า รอบนี้ก็จะเป็นสีใหม่ไปด้วยนะครับ เป็น shiny นะครับ เป็น SSR นะครับ แล้วก็อีก 3 ตัวเนี่ยเรียกว่า โผล่มาให้เราเก็บเป็นเซตนะครับ นั่นคือเนโมเปปเปอร์แล้วก็ โบตันนะครับ ซึ่ง 3 ใบนี้เนี่ย เรียกว่าน่าใช้ทุกใบนะครับ ตัวเนโมเนี่ย อาจจะหา deck ใช้ยากนิดนึงนะครับ เรียกว่า มันน่าจะเกิดมาคู่กับซาบโก้เป็นหลักนะครับ เรียกว่า เอามาจั่ว3นี่แหละปกตินะครับ หลังจากที่ rotation ตกไปเนี่ยอาจจะใช้ตัวของทางด้านเนี่ยตัวของเนโมเนี่ยมาใช้บ่อยนะครับ แล้วก็เนื่องจากมันมีกระเป๋านะครับ ที่เอาไว้เก็บเนโมกลับขึ้นมือ 2 ใบนะครับ เพราะนั้นเนี่ยปู่เลยมองว่าอาจจะถูกเอากลับมาใช้กับเซิร์ฟโก้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็มารอลุ้น meta กันนะครับ ส่วนเปปเปอร์นะครับ นี่เรียกว่าเป็นขวัญใจ supporter ใบใหม่นะครับ เรียกว่าใครๆก็ใช้กันนะครับ ด้วยความสามารถใช้แล้วนะครับ สามารถหา item จากใน deck กับ item ติดโปเกมอนจากใน deck นะครับ อย่างละ 1 ใบเอาขึ้นมือนะครับ เรียกว่าโอ้โหอุปกรณ์ item ติดโปเกมอนเนี่ยช่วงนี้มาแรงนะครับ ส่วน item เนี่ยบอกได้เลยว่าช่วงนี้เนี่ยไม่มีอะไรแล้วนะครับ รองจากเปปเปอร์เนี่ยก็น่าจะเป็นไข่นะครับ แต่ว่าไข่มันเก่าไปแล้วมันไม่ได้รีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ ส่วนใบสุดท้ายใบขวาสุดโบตันนะครับ โบตันเนี่ยผมมองว่าเนื่องจากว่าในรูปเนี่ยดันมีแบ็กกี้นะครับ ราคามันน่าจะดีมากๆเหมือนกันอยู่นะครับ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยราคาค่อนข้างดีนะครับ บ้านเราเนี่ยก็ต้องมาลุ้นหน่อย แต่ว่าโบตันก็เป็นใบเอาไว้ยกนะครับ ตัวโปเกมอนที่ อยู่ในสนามของเรา 1 ตัวเอาขึ้นมือนะครับน่าจะเป็นผมจำไม่ได้ว่ามันยก พื้นฐานมั้งครับ หรือว่ายก อะไรสักอย่างหรือว่ายกโปเกมอนเจ็บนี่แหละเอากลับขึ้นมือนะครับ อันนี้ไม่มั่นเทคนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แต่ว่ามันมีทรงว่าจะได้ใช้นะสำหรับตัวโบตันนะครับในอนาคตนะครับ เชื่อว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับ โอเค อันนี้ 1-2,000 บาทนะครับแต่นี้ผมแบ่งช่องไม่เยอะนะครับ อันสุดท้ายเนี่ย อันนี้สไลด์ต่อไปนี่คือสไลด์สุดท้ายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครไม่ต้องห่วงนะครับ เมื่อกี้หน้าแรกเนี่ยกดหน้านี้นะครับ กดไปเท่าไหร่นะ 3 6 7 8 9 10 11 12 13 นะครับ หน้านี้กดไปอีก 5 เป็น 18 ใบ และหน้าสุดท้ายนะครับ มีอีก ประมาณ 5 ใบได้นะครับ เรียกว่า 5 ใบนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์ของชุดนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ราคา 2,000 บวกบวกแน่นอนนะครับ ราคาเนี่ยไม่มั่นใจว่าจะเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่าราคาเนี่ยน่าจะแพงแน่นอนนะครับตัวปิกาจู shiny เนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันออกยากแต่ว่าแบบมันเยอะนะครับมันมีเกือบ150แบบได้ที่เป็นไอตัว shiny แบบนี้นะครับก็มันเลยทำให้ตัวปิกาจูเนี่ยค่อนข้างจะออกยากแล้วก็เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะสะสมกันด้วยตัวนี้นะครับและที่เหลืออีก4ใบนั้นเป็น SAR ทั้งหมดนะครับใบต่อมาเนี่ยก็จะคือเป็นลิซาดอนดำเวอร์ชั่นใหม่นะครับก็ถือว่าออกแบบมาได้ยุ่งเหยิงแต่ว่าดูดุดันน่ากลัวน่าดูนะครับ ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนันจโมะนะครับเรียกว่ารูปนี้เนี่ย ก็ มีคนพูดกันเยอะนะครับว่ารูปเก่าสวยกว่าหรือเปล่าหรือว่าชอบรูปนี้แต่ว่าก็มีทั้ง2เสียงแตกต่างกันนะครับแต่เชื่อว่าใบนี้น่าจะแพงแน่นอนนะครับน่าจะ 3,000 บวกบวกอะไรประมาณนี้นะครับส่วนลิซาดอนเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็น 4,000 บวกบวกได้นะครับหรือว่า 5,000 อย่างนี้ต่อมาก็จะเป็นเซอร์ไนท์ shiny นะครับตัวที่เล่นกันเป็นประจำนะครับซึ่งตอนนี้ราคาตัวปกติที่เป็นไอ้นี่นะครับเป็นของบล็อกแรกบล็อก นะครับบล็อกแรกของชุดนี้เป็นบล็อกของ น่าจะอยู่กับโคไลดอนนะถ้าผมจำไม่ผิดตัวนั้นน่ะตอนนี้เนี่ยประมาณ 2,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยต้องแพงกว่าแน่นอนนะครับเพราะมันออกยากกว่านะครับแล้วก็ถ้าทางจะต้องเปิดเยอะหน่อยนะครับเรียกว่าผมว่าน่าจะมี 3,500 ถึง 4,000 นะครับสำหรับตัวของเซอร์ไนท์และสุดท้ายนี้นะครับนั่นคือมิว shiny นะครับตัวนี้เนี่ยเรียกว่า ตอนที่ 151 ออกเนี่ยมันจะมีอีกรูปหนึ่งที่เป็น SAR นะครับผมว่ารูปนั้นก็หนักอยู่พอสมควรนะครับส่วนรูปนี้เนี่ยก็มากับลายเส้นที่ค่อนข้างน่ารักนะครับเรียกว่าน่าจะถูกใจคนไทยพอสมควรนะครับแล้วก็มิวเนี่ยใช้กันเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าตัวนี้ก็น่าจะมี 3-4 พันเช่นกันนะครับโอเคสุดท้ายนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ยังไงก็แล้วแต่ใครที่โชคดีเปิดได้นะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ลากันตรงนี้เลยขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ